ลบคำว่าดวงซวยออกจากชีวิตด้วย 5 วิธีทำให้ชีวิตหรือว่าดวงดีขึ้นนะคะ มินยู channel สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้มินยู channel ก็กลับมาแนะนำวิธีที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถลบคำว่าดวงซวยออกไปจากชีวิตนะคะ เปิดประตูดวงให้ปังกับเหล่า 5 วิธีทำให้ดวงดีขึ้น ที่จะช่วยทำให้ดวงเนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ จะมีวิธีไหนบ้างมาทราบพร้อมกันเลยค่ะ 1. ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรค่ะ หนึ่งในวิธีเบสิกเลยนะคะ ที่จะช่วยแล้วก็เป็นวิธีทำที่ง่ายที่สุดค่ะ ก็คือการทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อที่จะให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ ใจอ่อนแล้วก็อโหสิกรรมให้คุณ และร่วมอนุโมทนาบุญให้ ซึ่งก็สามารถทำบุญได้หลายวิธีนะคะ เช่น ตักบาตรตอนเช้า ถวายสังฆทาน ถวายปัจจัย ไถ่ชีวิตโคกระบือ ให้ทานให้อาหารสัตว์ หรือว่าปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ตามแหล่งที่เข้ากับสภาพแวดล้อม โดยเมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็อย่าลืมที่จะกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับตนเอง ให้เทวดาประจำตัวแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรอีกด้วย และก็ขอให้เปิดประตูดวงนะคะ ให้พบกับหนทางที่ดีขึ้น ซึ่งก็สามารถทำบุญได้เรื่อยๆ เป็นประจำนะคะ เสริมดวงและก็หากใครที่สะดวกที่จะไม่สะดวกที่จะทำบุญเป็นประจำนะคะ ก็สามารถสวดมนต์ไหว้พระและก็กรวดน้ำได้เช่นกันค่ะ 2. หาเวลาไปปฏิบัติธรรมค่ะ ในช่วงเวลาที่คนเราจิตตก หรือว่ารู้สึกที่ดวงไม่ดีนะคะ จิตใจก็จะว้าวุ่นแล้วก็ไม่สงบ จนอาจที่จะส่งผลให้การตัดสินใจผิดพลาด และก็ทำอะไรไม่ถูกต้อง ดังนั้นหากสามารถหาเวลาสั้นๆไปปฏิบัติธรรม ทำให้จิตใจสงบขึ้น แล้วก็กลับมามีสติเป็นที่ตั้ง จะช่วยทำให้การตัดสินใจที่จะทำอะไรเนี่ยดีขึ้นนอกจากนี้การปฏิบัติธรรมก็ยังทำให้บุญกุศลหรือว่าการเจริญภาวนาเนี่ยเป็นวิธีเปิดประตูดวงอีกวิธีหนึ่งสำหรับท่านผู้ชายก็อาจจะใช้เวลาตรงนี้นะคะในการบวชเพื่อที่จะให้ดวงดีขึ้นนะคะ แล้วก็กลับมาเฮงหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองได้โดยง่ายนั่นเองค่ะ 3. ทำบุญบ้าน ทำบุญร้านค้าค่ะ หากใครที่สะดวกนะคะ ก็ที่จะสามารถทำบุญบ้านหรือว่าทำบุญร้านค้าของตนเองได้ เพื่อที่จะเสริมดวงให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้ก็ทำบุญบ้านก็อาจจะเป็นทำบุญใหญ่ที่คุณสามารถทำได้ปีละ1ครั้งนะคะ เป็นการทำบุญให้พลังพุทธคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางของสถานที่แห่งนั้น ดวงวิญญาณบรรพบุรุษโดยตรงนะคะ ให้มีบุญบารมีมากขึ้น ไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้น แล้วก็จะมาช่วยคุ้มครองเรา ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย แล้วก็ยังทำให้เกิดความเป็นสุขแก่ผู้ที่อยู่อาศัย และก็ความเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ ซึ่งหากจะมีสิ่งใดนะคะที่ไม่ดีเกิดขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะปัดเป่าสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือว่าสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่เป็นมงคลนะคะ ออกไปจากสถานที่แห่งนั้น หรืออาจจะมาเข้าฝันเพื่อที่จะบอกเป็นในนะคะ ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นน่ะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าน่ะเริ่มทำธุรกิจทั้งหลายก็สามารถทำบุญร้านค้าหรือว่าสถานที่ที่ทำงานเพื่อความปังลบความซวยได้นะคะ 4. หลีกเลี่ยงการดูดวงโดยไม่จำเป็นค่ะ หากหลายท่านเมื่อเกิดความทุกข์ใจ ก็มักจะหันไปหาหมอดูนะคะ เพื่อช่วยการตรวจตราตรวจดวงชะตาดูนะคะ เพื่อ ความเป็นไปได้ของคุณ แต่รู้ไหมคะว่าการดูดวงบ่อยจนเกินไปเนี่ยจะทำให้ดวงของคุณซ้ำได้ สิ่งดีๆที่ควรจะเกิดก็โดนขัด สิ่งที่ไม่ดีก็จะเกิดขึ้น และก็ยังเป็นการเปิดพื้นที่ดวงให้เหล่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามากลั่นแกล้งคุณได้อย่างเต็มที่นะคะ ดังนั้นทางที่ดีก็ไม่ควรที่จะดูดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ไพ่ดวงดาววันเกิดลายมือหรือว่าศาสตร์ที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับดวงชะตาของคุณ โดยทางที่ดีนั้นควรที่จะดู ไม่ควรดูถี่ทุกอาทิตย์หรือว่าทุกเดือนนะคะ ควรจะดูปีละ1ครั้งสำหรับลายมือและก็วันเกิดสำหรับศาสตร์ที่เกี่ยวกับไพ่ 3-6 เดือนต่อครั้งนะคะ ไม่ควรถามคำถามซ้ำๆคำถามเดิมๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้ผลลัพธ์นั้นเปลี่ยนได้ 5. ขอพร สุดท้ายนี้การขอพรนะคะ ถือว่าเป็นการปรารถนาดีต่อตัวเราซึ่งเป็นอีกเคล็ดลับแล้วก็วิธี ทำให้ดวงดีขึ้นนะคะ แล้วก็เปิดดวงประตูดวงนั่นเอง เพราะว่าการที่เราขอสิ่งดีๆ เพื่อที่ตนเองแล้วก็คนรอบข้างนั้น เป็นเหมือนการสะกดจิตอีกวิธีหนึ่งค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เรามุ่งมั่นเพื่อที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จนะคะ ถือว่าเป็นกุศโลบายอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งอีกวิธีที่จะใกล้เคียงกับการขอพรก็คือการพยายามมองภาพดีๆ อย่างเช่นใครที่เขาร่ำรวยนะคะ ก็อาจจะตั้งรูปหน้าจอโทรศัพท์ หรือว่าเป็นรูปเทพทางด้านการเงินเพื่อที่จะเสริมดวงนั่นเอง หรือเราจะเรียกว่าเป็น กฎแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นก็ได้เช่นกันค่ะ มินยู channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่อง สำหรับในคลิปหน้านั้น เราจะนำสาระอะไรมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังฟัง รอติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ